สวัสดีค่ะ วันนี้หมีกุ๊กกิ้งก็มาพบกับทุกๆท่านนะคะ วันนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะมาพูดถึงเรื่องการเมืองนะคะ ก็อาจจะแสดงถึงจุดยืนของตัวเองนะคะ หมีกุ๊กกิ้งก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการชุมนุมนะคะ แล้วก็คิดว่าการการชุมนุมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไม่ค่อยจะได้มีประโยชน์อะไรนะคะ และการชุมนุมของคนเหล่านี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เป็นคนที่หยาบคายอะค่ะ พูดจาได้หยาบคายมากทุกวันทุกวันนะคะ ก็มาจากกลุ่มก้อนเดิมอะนะคะ ของพวกทักษิณนะนะคะ พอกลุ่มเนี้ยประท้วงอะไรหรือชุมนุมอะไรเนี่ยก็จะมีแต่ความหยาบคายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ว่ากลุ่มผู้ชมผู้ชุมนุมพวกเนี้ยจึงได้หยาบคายมากมายอย่างนี้ค่ะ และกลุ่มผู้ชุมนุมเหล่านี้นะคะ ธงของเขาเนี่ยหรือเบื้องหลังความต้องการของเขาจริงๆอ่ะก็คือการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ค่ะ ซึ่งหมีกุ๊กกิ้งไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เอาเด็กเกณฑ์เด็กเล็กเด็กโตมาเนี่ยกลุ่มเนี้ยที่เรียกราษฎรว่าตัวเองเป็นราษฎรสองห้าหกสามเนี่ยหมีกุ๊กกิ้งไม่ได้เห็นด้วยกับกลุ่มคนพวกนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดจะไปร่วมชุมนุมกับคนพวกนี้เลยนะคะ ข้อเรียกร้องสิบอย่างต่อกษัตริย์นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ผิดค่ะ นะคะ ถ้ามีความรู้มากกว่านี้จริงๆเนี่ย ข้อเรียกร้องเหล่านี้จะไม่มีหรอก แต่พอไม่มีความรู้เลยนะคะ แล้วก็มีแต่ความที่ถูกปั่นหัวมา กลุ่มนี้ก็เหมือนกับถูกปั่นหัวมาเรื่อยๆเรื่อยๆรุ่นต่อรุ่นนะคะ ตอนนี้มาดูถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หมีกุ๊กกิ้งก็ไม่เห็นด้วยกับคนที่อยู่ในตำแหน่งนั้นนะคะ เอ่อ leader นะคะ หมีกุ๊กกิ้งมองว่าเขาเป็นคนที่รกโลกอะค่ะ รกโลกค่ะ เห็นแล้วก็รกลุงลังนะคะว่า ไม่มีเขาเสียดีกว่านะคะ เอาแมวหมามายังดีกว่า ถ้าหากไม่มีการชุมนุมให้สังคมมีความดูแล้ววุ่นวายอย่างนี้นะคะ เอ่อ ตรงนี้ความสงบตรงนี้ก็ไม่ได้สร้างความเจริญให้กับบ้านเมืองเลยนะคะ กลับทำให้กลุ่มหรือทำให้คนคนนั้นน่ะบ้ากามมากขึ้นมากขึ้นอย่างอันลิมิตอย่างไม่มีขีดจำกัดอะค่ะ มีกุ๊กกิ้งจึงบอกว่าเขาเป็นคนรกโลกค่ะ และควรออกไป แล้วก็เอาหมาแมวมายังจะดีเสียกว่าค่ะ สถาบันกษัตริย์นะคะจะต้องมีคนดีค่ะมาเป็นกษัตริย์ถ้าคนไม่ดีไม่เอาค่ะไม่เอามาเป็นกษัตริย์ สถาบันกษัตริย์นะคะจะต้องถูก เอ่อ จะต้องถูกรักษาไว้ให้กับคนดีค่ะโดยเอาคนไม่ดีออกไป แล้วก็ รักษาตรงกฎเกณฑ์ตรงนี้ค่ะไม่ให้ใครไปล่วงเกิน นะคะ ถ้าหมีกุ๊กกิ้งนะคะเป็นคนที่เขียนกฎหมายนะคะสถาบันกษัตริย์จะต้องมีอำนาจมากกว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ มีข้อแม้นะคะว่าคนที่จะมาเป็นกษัตริย์จะต้องเป็นคนดีค่ะ คนที่มามีตำแหน่งอะไรตรงนั้นนะคะที่ เอ่อตำแหน่งที่ดีนะคะ เอาแต่บ้ากามนะคะ สติปัญญานะคะไม่ต่างจากหมาแมวนะคะอาจจะด้อยกว่าด้วยซ้ำถ้าบ้ากามมากอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ยไม่มีสติปัญญานะคะเพราะตัวเองมันไม่มีปัญญา มันก็ก็จะทำแต่ตามทำตามแนะนำของพวกปลวกนรกอะค่ะหรือเห็นพวกปลวกนรกเนี่ยเป็นญาติมิตรนับถือพวกปลวกนรกเป็นญาติมิตร ประเทศชาติก็ฉิบหายสิคะ ฉะนั้น คนไม่ดีอ่ะ เอ่อโดยอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญเนี่ยนะเอาออกไปเถอะค่ะ มีกุ๊กกิ้งเรียกร้องให้ออกให้ออกไปโดยไม่ต้องไปเปลี่ยนกฎเกณฑ์อะไรของเขานะคะให้เขาเอาให้เขาออกไปเลยค่ะหมาแมวมาเป็นซะดีกว่า อย่าบอกนะคะว่าเอาน้องสาวเข้ามาสิเอาพี่สาวเข้ามาสิมาเป็นแทนคนบ้ากาม มีกุ๊กกิ้งมองว่าคนรุ่นนี้ไม่ใช่คนดีเลยอะ ออกก็ออกไปเลย มีกุ๊กกิ้งก็มีความขัดแย้งเนาะอยู่ในตัวเองว่า อ่ะไม่เห็นด้วย กับกลุ่มนี้ แต่ก็ยังอยากมี สิ่งนั้นอะต่อไป กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีนะคะจริงๆอ่ะหาคนมาเป็นตรงนั้นอ่ะหาได้ค่ะ หมาแมวยังเป็นได้เลยถ้าคนบ้ากามอย่างนี้มาเป็นอ่ะเอาหมาแมวดีกว่าฉะนั้นคนที่ดีๆอ่ะหาไม่ยากหรอก ฉะนั้นตรงนั้นน่ะยังคงอยู่ได้ค่ะ ตรงจุดตรงนั้นน่ะยังคงอยู่ได้ค่ะ แต่จะต้องเป็นคนดีค่ะไม่รกโลกไม่เป็นคนเลวๆอย่างที่เราเห็นเห็นนะคะ น่าอับอายเหลือเกินการกระทำเนี่ยเหมือนคน ประสาทอ่ะเหมือนคน ไม่มีสติอ่ะ อับอายไปทั่วโลกก็กล้าทำ บ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็อย่างที่หมีกุ๊กกิ้งบอกนะคะว่าออกไปเถอะออกไปเลยนะคะ หมาแมวมาเป็นยังดีเสียกว่า นี่ก็เป็น จุดยืนหรือทัศนะของหมีกุ๊กกิ้งนะคะ แต่ก็เป็นที่น่าหนักใจนะคะว่าจะทำให้เป็นอย่างที่หมีกุ๊กกิ้งต้องการเนี่ย หมีกุ๊กกิ้งก็ยังไม่ทราบนะคะว่าจะทำได้อย่างไร เพื่อจรรโลงสิ่งดีๆให้คงอยู่ได้ต่อไปอะค่ะ ก็เป็นที่น่าหนักใจนะคะว่าจะ ทางออกเป็นอย่างไรจะจัดการอย่างไรนะคะ เป้าหมายที่หมีกุ๊กกิ้งพูดเนี่ย หมีกุ๊กกิ้งว่าดีงามถูกต้องแล้วแต่วิธีการเนี่ยหมีกุ๊กกิ้งก็ไม่ทราบว่าจะต้อง จะต้องจัดการอย่างไรนะคะให้คนรกโลกเนี่ยออกไป แล้วเอา หมาแมวมาเป็นอย่างดีเสียกว่าค่ะ ที่จะให้คนรกโลก นับถือปลวกนรกเป็นญาติ บ้านเมืองชิบหาย อย่างนี้ ไม่ได้หรอกค่ะ หมาแมวยังมามาเป็นอ่ะนะยังดีเสียกว่าอีกค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ